ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
สำเร็จด้วยความเพียร
เหมือนคำสัตย์
เกษียณด้วยความดี
สัญญาที่มอบเอาไว้
ระยะทาง จักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า
ด้วยหลักการและ
วันเวลา บอกคุณค่าของคนได้
หลักธรรม
ผ่านร้อนเย็น
ใจ
อุปสรรค
ภาคภูมิในเกียรติยศ
มามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน
ศักดิ์ศรี
นายกิจจา สรนารักษ์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2494 ตำแหน่งนายแพทย์ 4 สมรสกับนางลดา สรนารักษ์ มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิรินธร จังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 35 ปี นายสิริชัย โอริส รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2521 ในตำแหน่งทันตแพทย์ 4 สมรสกับนางนันทพร โอริส มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งทันตแพทย์เชี่ยวชาญ ด้านทันตกรรม หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลบ้านไผ่ อายุราชการรวม 34 ปี นายวินัย ธรรมสากัจฉา รับราชการเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2523 ในตำแหน่งทันตแพทย์ 4 สมรสกับนางรุ่งอรุณ ธรรมสากัจฉา มีบุตรธิดาจำนวน 1 คน ในการทำงานได้ทุ่มเท เสียสละอุทิศเวลา เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัล บุคลากร สาธารณสุขดีเด่นของจังหวัด และคนดีศรีสาธารณสุขของเขต 12 ประเภทข้าราชการในปี 2554 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งทันตแพทย์เชี่ยวชาญ ด้านทันตกรรม หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลชุมแพ อายุราชการรวม 32 ปี นางภูนสุข ตติยยุทธ รับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2517 ในตำแหน่งพยาบาลจัตวา สมรสกับนายทวีทรัพย์ ตติยยุทธ มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ชำนาญการพิเศษ หัวหน้าพยาบาล โรงพยาบาลหนองเรือ อายุราชการรวม 38 ปี นางรัชนี สุวรรณนันท์รับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2516 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัยจัตวา ด้านครอบครัวสมรสกับนายสิทธิเดช สุวรรณนันท์มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สาวัตถี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่น อายุราชการรวม 39 ปี นางประยง พาพลงาม รับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2516 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัยจัตวา สมรสกับนายสากล พาพลงาม มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองแวงก้านเหลือง ตำบลหนองแวงก้านเหลือง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแวงน้อย อายุราชการรวม 39 ปี นายประสาท มีหอม รับราชการเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2517 ในตำแหน่งพนักงานอนามัยจัตวา สมรสกับนางเมตตา มีหอม มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 38 ปี นางสุทธิรักษ์พลบำรุง รับราชการเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2518 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัยจัตวา สมรสกับนายศรีนวล พลบำรุง มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลดอนช้าง อายุราชการรวม 37 ปี นางกมลรัตน์ สองคอน รับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2517 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัยจัตวา สมรสกับนายอารมณ์ สโมริน มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านเขาสวนกวาง ตำบลเขาสวนกวาง อายุราชการรวม 38 ปี นางทัศนี สนิทนิด รับราชการเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2519 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับหนึ่ง สมรสกับนายมาโนช สนิทนิด มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลนาชุมแสง อำเภอภูเวียง อายุราชการรวม 36 ปี นายสำเร็จ อภิรัตนวงศ์ รับราชการเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2519 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับหนึ่ง สมรสกับนางรัชดาพร อภิรัตนวงศ์ มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองว่า อำเภอน้ำพอง อายุราชการรวม 36 ปี นายนุกร ขาวสร้อย รับราชการเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2521 ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลระดับหนึ่ง สมรสกับนางยุดา มูลจันทร์ มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด อายุราชการรวม 34 ปี นางวนิดา ระโยธี รับราชการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2515 ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล สมรสกับนายนิติธร ระโยธี มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งนักวิชาการ สาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลบ้านไผ่ อายุราชการรวม 40 ปี นางสาวอนงรัตน์ ลอวัฒนไพศาล รับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2516 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัย เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลพล อายุราชการรวม 39 ปี นางเจียมจิต ยมศรีเคน รับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2515 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัยจัตวา สมรสกับนายสง่า ยมศรีเคน มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนชำนาญงาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 40 ปี นายจำนง ศรีน้อยขาว รับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2515 ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล ด้านครอบครัว มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงาน โรงพยาบาลภูเวียง อายุราชการรวม 40 ปี นางนพวรรณ ขันสมบัติ รับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2529 ในตำแหน่งผู้ช่วยเภสัชกร สมรสกับนายนรากร ร่องบุตรศรี มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน โรงพยาบาลบ้านฝาง อายุราชการรวม 26 ปี นายประมวล เรือนทอง รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ สมรสกับนางสุข เรือนทอง มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ โรงพยาบาลสิรินธร จังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 36 ปี นางมลิวรรณ คบหมู่ รับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2519 ในตำแหน่งพนักงานซักฟอก สมรสกับนายฤทธิ์ คบหมู่ มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานห้องผ่าตัดระดับหนึ่ง โรงพยาบาลบ้านไผ่ อายุราชการรวม 36 ปี นางบุญปลูก อ้อมนอก รับราชการเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2519 ในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้สมรสกับร้อยตำรวจเอกวรวิทย์อ้อมนอกเกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับหนึ่งโรงพยาบาลพลอายุราชการรวม 36 ปี นางพิรมนามสมบูรณ์รับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2525 ในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้านสมรสกับนายสิทธิฤทธิ์นามสมบูรณ์เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อนามัยระดับหนึ่งโรงพยาบาลพลอายุราชการรวม 30 ปี นางกองทูลคูจันทึกรับราชการเมื่อปี 2525 ตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้านสมรสกับนายสมพรคูจันทึกเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อนามัยระดับหนึ่งโรงพยาบาลพลอายุราชการรวม 30 ปี นางสายสมรแถวโนนงิ้วรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2525 ในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้านสมรสกับนายอุดมแถวโนนงิ้วมีบุตรธิดาจำนวน2 คนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อนามัยระดับหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองเรืออายุราชการรวม 30 ปี นางประสานทองด้วงอ้อยรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2525 ในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อนามัยสมรสกับนายชัยด้วงอ้อยมีบุตรธิดาจำนวน2 คนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อนามัยระดับหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีชมพูอายุราชการรวม 30 ปี นายบุญชูจำปาแดงรับราชการเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2525 ในตำแหน่งพนักงานรักษาศพสมรสกับนางสมหวังจำปาแดงมีบุตรธิดาจำนวน2 คนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานรักษาศพระดับหนึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน อายุราชการรวม 30 ปี นายสมบูรณ์สุวมาศรับราชการเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2525 ในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์สมรสกับนางประหยัดสุวมาศมีบุตรธิดาจำนวน3 คนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ระดับหนึ่งโรงพยาบาลหนองเรืออายุราชการรวม 30 ปี นางปราณีศรีวังพลรับราชการเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2526 ในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้สมรสกับนายสุชาติศรีวังพลเกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับหนึ่งโรงพยาบาลชนบทอายุราชการรวม 29 ปี นายวิเชียร โพธาคณาพงศ์รับราชการเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2526 ในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ สมรสกับนางประภาดา โพธาคณาพงศ์มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ระดับหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 29 ปี นางพิริยา พิทักษ์รับราชการเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2527 ในตำแหน่งพนักงานทั่วไป สมรสกับนายสุประโชติพิทักษ์มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานทั่วไประดับหนึ่งโรงพยาบาลแวงน้อย อายุราชการรวม 28 ปี นายประมวล ดอนพระหม รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2529 ในตำแหน่งคนงาน สมรสกับนางสาวประทิน ดีแก้ว มีบุตรธิดาจำนวน 4 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลสิรินธร จังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 26 ปี นายสมพร พรหมศรีดา รับราชการเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2530 ในตำแหน่งช่างท่อ สมรสกับนางสุวรรณ พรหมศรีดา เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับหนึ่ง โรงพยาบาลพล อายุราชการรวม 25 ปี นายเลิศ น้องคนึง รับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2525 ในตำแหน่งคนงาน สมรสกับนางหนูเล็ก น้องคนึง มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยระดับหนึ่ง โรงพยาบาลมัญจาคีรี อายุราชการรวม 30 ปี นายสมเดช คำโส รับราชการเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2527 ในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย สมรสกับนางสมบูรณ์ คำโส มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยระดับหนึ่ง โรงพยาบาลแวงน้อย อายุราชการรวม 28 ปี นายทองบ่อ อาจศักดี รับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2528 ในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย สมรสกับนางหลิง อาจศักดี มีบุตรธิดาจำนวน 4 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยระดับหนึ่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน อายุราชการรวม 27 ปี นายสมพงษ์ พิมพ์จันทร์ รับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2528 ในตำแหน่งคนสวน สมรสกับนางบุญมี พิมพ์จันทร์ มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งคนสวนระดับหนึ่ง โรงพยาบาลพระยืน อายุราชการรวม 27 ปี นายนิยม ยาศรี รับราชการเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2535 ในตำแหน่งคนงาน มีบุตรธิดา 3 คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับหนึ่ง โรงพยาบาลเขาสวนกวาง อายุราชการรวม 20 ปี นายสนิท อุปรี รับราชการเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2517 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่สุขาภิบาล สมรสกับนางกนกพันธ์ อุปรี มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านโนนข่า ตำบลวังแสง อำเภอชนบท อายุราชการรวม 38 ปี นางชวนพิษ สงวนศักดิ์ รับราชการเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2519 ในตำแหน่งผดุงครรภ์อนามัย สมรสกับนายวีรศักดิ์ สงวนศักดิ์ มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี อายุราชการรวม 36 ปี นายอนันต์ เดชสิมมา รับราชการเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2520 ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลและจิตเวช สมรสกับนางเจียมจิต เดชสิมมา มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านป่าหม้อ ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน อายุราชการรวม 35 ปี นางจงดี พิรมชัย รับราชการเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2521 ในตำแหน่งพยาบาล 3 สมรสกับนายสมศักดิ์ พิรมชัย มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 34 ปี นางประภัสสร เกษตรทัศน์ รับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2524 ในตำแหน่งพยาบาล 3 สมรสกับนายปริญญาเกษตรทัศน์ มีบุตรจำนวน1คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งนักวิชาการ สาธารณสุขชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น อายุราชการรวม 31 ปี นางประดับแสนบัวคำ รับราชการเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2520 ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลและผดุงครรภ์ สมรสกับนายนพรัตน์ ศรีตะวันมาศ มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงาน โรงพยาบาลพล อายุราชการรวม 35 ปี นางวันธนี อิทธิเดชพงศ์ รับราชการเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2525 ในตำแหน่งโภชนากร สมรสกับนายชัยยง อิทธิเดชพงศ์ มีบุตรธิดาจำนวน3คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งโภชนากรชำนาญงาน โรงพยาบาลพล อายุราชการรวม 30 ปี นางสมหมาย ยันศรี รับราชการเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2525 ในตำแหน่งผู้ช่วยทันตแพทย์ระดับหนึ่ง สมรสกับนายแสวง ยันศรี มีบุตรธิดาจำนวน2คน เกษียณอายุราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน อายุราชการรวม 30 ปี ขอเทิดขอทูลเกียรติยศ ปรากฏกำจายทั่วล่า เกษียณไปแค่เพียงกายา หัวใจมีค่าคงเดิม
ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ